สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่คือรายการสมาคมสมหญิงค่ะ บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ
ค่ะ ตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะคะ ขอเชิญทุกท่านมาปลดปล่อยความคิด
และเพิ่มพลังชีวิตในรายการสมาคมสมหญิงค่ะ
สมาคมสมหญิง
นี่
ดิฉันคิดว่านะคะเทปนี้ก็คงจะเป็นอีกเทปหนึ่งนะคะ ที่ยอดที่แบบคนเข้าไปดูเนี่ยนะคะคงจะพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดนะคะ
ทำไมคะ
เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ บุ๋มปนัดดาของเรา เอกมากนะคะ วันนี้ ผมอะรำคาญผมมากเลยผมอะออกไปข้างหลังได้ไหมผมอะ นี่ เอ้ยกล้องสั่นกล้องอย่าสั่นเด้
ก็ วันนี้ก็จัดรายการแล้วท่านี้ก็พอ
เอาพี่
เคเบิลทำอะไรก็ได้
แหมแต่แบบ
ไม่ก็ฉันเห็นเคเบิลช่องอื่นน่ะทำไมล่ะมาใส่กันสั้นขนาดนี้เห็นตูดออก
ก้นโผล่เลยใช่ไหม
ไหลออกมาขนาดนั้นเนี่ยไม่เป็นเซ็นเซอร์กันบ้างล่ะมาสนใจอะไรกันนมคนแก่
อันนี้แค่จิ๊บจิ๊บน้ำ จิ้มแค่นั้นเอง
มาสนใจอะไรกันนมคนแก่นะ ปล่อยฉันไปเถอะโอเค และนี่คือรายการสมาคมสมหญิงนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดอยากจะมาพูดคุยกับพวกเราเนี่ยนะคะก็นี่เลยค่ะ search หาใน Facebook ได้เลยนะคะ
ใช่
สมาคมสมหญิงเขียนมาเลยค่ะว่าอยากจะระบายอะไรพูดคุยอะไรหัวข้ออะไรเราเมาส์กันได้หมดเลยค่ะ
หัวข้อแกย้ำดีๆหัวข้อแม่
หัวข้อ
หัวข้อ
<laughs>
อ่ะแล้วก็ช่องทางติดต่อเราสองคนก็แหมหลายช่องทางเลยระบบ C-band เช่นจานดาวเทียม PSI นะคะ Rakluke Family Channel ช่อง 100 นะคะ แล้วก็ GMNZ ช่อง 68 ค่ะ ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ IPTV รวมไปถึงการ rerun ใน YouTube นะคะ เว็บไซต์ mamipd.com แล้วก็ shesmartonline.com ด้วยกรุงเทพหรือว่าจะเป็นต่างจังหวัดจังหวัดไหนก็ตามเจอเราสองคนแน่นอนจ้ะ
นะคะเมื่อสักครู่ดิฉันเห็นภาพของผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำไปเป็นของขวัญเนี่ยสอดแทรกเข้าไปเนื่องจากว่าเกิดความตื่นเต้นกันเล็กน้อยค่ะทางโปรดิวเซอร์เรารู้สึกตื่นเต้นมากที่จะแจก
อ๋อ
เราอยากแจกนะคะ3รางวัลนะคะในรายการของเราทาง SMS 4123302 นะถามว่าเราจะได้รับแคลเซียมมาจากอาหารประเภทใดบ้าง เราจะได้รับแคลเซียมมาจากอาหารประเภทใดบ้าง 4123302 คำตอบไหนที่ถูกใจนะคะรับไปเลยค่ะผลิตภัณฑ์ของไบโอแคลนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะชายไบโอแคลนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเคี้ยวได้เลย
เคี้ยวมันงับได้เลยนะคะเคี้ยวเล่นได้เลยรสพีชนะคะรับทานง่ายค่ะอร่อยนะคะกี่รางวัลผมแจกกี่รางวัล
รสพีชก็มีอะไรก็มีนะคะ ถูกต้องนะคะ 3รางวัล
3รางวัลด้วยกัน
แจกกันไป
เอาละค่ะวันนี้นะคะเรามีเรื่องที่จะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะคะเป็นเรื่องที่เรียกว่าเห็นการแต่งกายของบุ๋มไหมคะใช่แล้วค่ะมันคนละเรื่องกันเลยนะคะ เห็นนี่เซ็กซี่แบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะหล่อนจะมาคุยกับคุณผู้ชมเป็นเรื่องของแมลงวะ แมลงอะบุ๋ม
แมลงนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ของข้าวยากหมักแพงซะเหลือเกินนะคะเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อกุ้งแพงเหลือเกินมากินแมลงกันดีกว่าในช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ถูกต้อง อืม
มาถึงช่วงนี้เนี่ยนะคะต้องขอเมาส์กันก่อนเลยนะคะคือพี่ตั๊กเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนจับจ่ายกับข้าว
บุ๋มมาเปล่าใช่ไหม
มีบ้างแต่ของผมจะซื้อเป็นสำเร็จรูปซะมากกว่าเพราะว่าเวลากินน้อย
อ๋อ อ๋อพี่ดูแลทุกอย่างเลยในบ้านเนี่ยแต่พี่นะว่าไม่ได้ทำเองแค่นั้นเองให้แม่บ้านทำแต่พี่เป็นคนซื้อไงพี่ก็จะเรียนรู้ว่าอุ๊ยโอ้โหเดี๋ยวนี้นะโอ้โหของแบบว่าแค่นี้เองแต่ว่าโอ้โหทำไมมันแพงขนาดนี้ได้มานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ คือราคาจากที่เคยจ่ายเหมือนเดิม
ใช่
ของเราได้น้อยลงถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
มันเกิดจากภาวะเงินเฟ้อหรือเปล่าหรือว่าของมันแพงจริงๆ
อืม พี่ว่าของมันแพงด้วยค่ะของแพงด้วยนะคะ
ก็จากการที่ผมทำวิจัยกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็คือหลังจากที่อย่างในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะเราเกิดอุทกภัยไง
จ้ะ อ่าฮะ
พอเกิดอุทกภัยในพื้นที่ที่จะต้องมีการในการปรับปรุงพื้นที่ในการที่จะต้องฟื้นฟูนะคะหรือว่าสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงพวกหมูไก่ต่างๆที่ตายจากหายไปเนี่ย
อืมอืมอืม ใช่ อืม
ของที่เหลืออยู่นั่นแหละค่ะที่เราจะเขาเรียกว่าเกิดทุกพิกภัยทุกพิกภัยก็คือของราคาแพงขึ้นทุกอย่างมันเป็นเอฟเฟกต์ตามมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราลืมเรื่องของน้ำท่วมไปแล้วไง
อืม อ๋อ มันก็เป็น อืมนะคะมันก็เลยบอกว่าบางอย่างเนี่ยบางทียังขาดตลาดอยู่เลยยังแบบว่า
เนี่ยเป็นเรื่องปกติ ใช่
คือกระบวนการผลิตเขายังมันยังไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยนะคะ
ยังไม่เข้าที่ยังไม่เข้าทางนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าต่างประเทศเองนะคะของก็แพงขึ้นด้วยภาวะเศรษฐกิจ
ใช่ ไม่ใช่เฉพาะของเราอย่างเดียวใช่ไหมล่ะอืม
ไม่ใช่ค่ะดังนั้นเราเองก็ต้องระมัดระวังตัวทีนี้เราก็เลยมานั่งคุยกันว่า
อ่ะฮะ
ถ้าเกิดพวกหมูไก่แพงจริงเราจะกินอะไร
เออหมูเห็ดเป็ดไก่แพงกินอะไรดี หมาแมวอย่าฉันขอร้องได้โปรดเถอะค่ะมองตามมันแล้วเราก็จะแบบว่าอู้นี่มันเป็นเพื่อนมนุษย์เราอย่าไปกินมันเลยนะคะ
นะคะ
เอออะไรดีเห็นบอกต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าอ่ะในเมื่อถ้าเกิดเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรพวกนี้มันแพงไปกินแมลงกันไหม
ถ้าเกิดถามอีสานบ้านเฮาเราก็คงจะ
อืม เอาลิ้นตวัด
เราก็ทำกันได้นะ <laughs> ไม่ใช่
บ้าเหรอ เดี๋ยวเถอะ เออไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วเราสองคนก็ทำตามคนนั้น
อืมบ้าจี้ไงเออ
เออ
แล้วต่างประเทศเขาทำไมนะบุ๋มเขา
เขามีการศึกษาบอกว่าถ้าเกิดพวกเนื้อหมูเนื้อไก่มันแพงเนี่ยกินแมลงกันดีกว่าเพราะว่าแมลงเนี่ยนะคะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ประเภทที่ให้โปรตีนสูงมีแคลเซียมสูงนะคะมีไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำนะคะดังนั้นถ้าเกิดเรามากินแมลงเป็นทำเป็นซาชิมิ
เออ เออฮะ โปรตีนใช่ไหมอืม อืม ซาชิมินะไอ้ยะ
หรือแมลงมาโรยอันนี้โรยบนคุกกี้นะอันนี้ก็ไม่ไหวอันนี้
ว่าไอ้เต้าหู้เต้าหู้
โบยเต้าหู้น่าสนหน่อยเพราะมันจืดไงแล้วใส่แมลงมันๆเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นึกแต่บ้านเรากินเป็นเรื่องปกติแล้วไง
เออ อุ้ยโซบะ
แต่บ้านเรากินเป็นเรื่องปกติอันนี้พิซซ่าหน้าแมลง
ใช่บ้านเราปกติอืมมา
มันก็จะกรุบกรุบกรอบกรอบกรุบกรุบกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อือฮะ
เขาบอกว่าทำไมไม่มากินแมลงกันทั้งแมลงเหมือนเยอะมากบนโลกใบนี้แล้วก็มีการคำนวณมาด้วยนะคะว่าสำหรับในโลกใบนี้เนี่ยนะคะมีแมลงกว่า
เออแมลง ใช่แล้ว
1,400 ชนิดนะคะที่กินได้
เออที่กินได้เหรออุ้ยก็เยอะอยู่นะ
ถูกต้อง ถูกต้องนะคะเขาบอกว่าการทานเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะพอร่างกายเรามีการเผาผลาญนะคะมีการย่อยเกิดขึ้นเราก็เกิดแก๊สก็คือ
โอ้โห อือฮึ
ตด
อ่า
เกิดการผายลมหรืออะไรก็ตามลมต่างๆพวกนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นมลภาวะที่เป็นพิษแล้วก็เป็นการสร้างโลกร้อนให้มากขึ้นเพราะ
ตดเนี่ย
ตด จริง
โอ้ยตายแล้วแม่
จริง เพราะแต่ละคนถ้ารวมๆกันก็เยอะนะ
โอ้เหรอ
รวมๆกันก็เยอะแล้วเกิด
ตายขนาด
ภาวะโลกร้อน
ขนาดนี้แล้วลดล่ะใช่ไหม
แล้วรถจะไปเหลืออะไรใช่ไหมคะดังนั้นเมื่อร่างกายของมนุษย์สร้างได้ขนาดนี้เนี่ยพอเป็นแมลงการย่อยก็จะง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าเขามี เขาเรียกอะไรนะตัวเขาเล็กนะคะไม่ต้องย่อยเยอะนะคะกากของเสียก็น้อยลง
แล้วก็แบบเพื่อเราถ่ายออกมาเนี่ยอาจจะแบบว่าเมื่อก่อนอาจจะก้อนเท่านี้นะคะ <laughs> อาจจะเหลือแบบเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ประหยัดเนื้อที่กันไปอีกนะคะ
<laughs> เอาเป็นว่าเราไปถามสาวๆคนอื่นกันดีกว่านะคะว่าก็คิดกันอย่างไรถ้าเกิดชีวิตนี้ต้องกลายว่ามากินแมลง
ถ้าเกิดสมมติอีก 20 ปีข้างหน้าเราต้องเปลี่ยนจากการกินเนื้อสัตว์เป็นบริโภคเนื้อแมลงใช่ไหมคะก็คิดว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะค่ะ
ต่อไปถ้าเราไม่มีอะไรทานเราต้องทานแมลงพี่คิดว่ารับไม่ได้ เพราะว่าในแมลงเนี่ยมันมีพยาธิ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะยอมอดแล้วก็ดื่มแต่น้ำเอาดีกว่า
ถ้ามีให้เลือกแค่เฉพาะแมลงอย่างเดียว ไม่อยากกินนะคะ แต่ถ้าเกิดมีอย่างอื่นให้เลือกอย่างเช่นผักอะไรเงี้ย อาจจะเลือกผักมากกว่า
ถ้าในอนาคตต้องกินแมลงใช่ไหมคะก็คงดีค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่แปลกใหม่แล้วก็ น่าจะมีโปรตีนเยอะ <laughs> มีประโยชน์ต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็จะลองค่ะ
คงไม่กินนะคะ เพราะว่าเป็นปกติไม่ทานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เห็นเพื่อนกินกันก็ไม่กินนะคะ รู้สึกว่ามันแบบเป็นแมลงอ่ะ มันทำใจไม่ได้จริงๆอ่ะ
มันก็น่าจะเป็นเมนูที่ดูใหม่นะคะ เพราะว่าปกติคนเราก็กินสัตว์ปีกอยู่แล้ว อย่างเช่นตั๊กแตนอะไรเงี้ย ถ้าเกิดลองเอามาทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ เป็นพิซซ่าหน้าผึ้งหน้าอะไร มันก็คงจะดูไม่แปลก
เป็นคนไม่กินแมลงอยู่แล้วอะค่ะ ถ้ามันมีเมนูที่มีเกี่ยวกับแมลงอย่างเงี้ยก็คงต้องคิดดูก่อนนะคะ
ก็ รับได้นะคะ <laughs> แล้วมีผักไหมคะ ก็อาจจะกิน ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ไม่ต้องกินเลยก็ได้ค่ะ ก็คือกินผักแทน
ส่วนใหญ่เลือกทานผักนะ
เอานี้สมมุติว่าเราต้องสมมติกับแบบถือว่าในการถามคือว่ามันไม่มีอะไรให้เรากินเลยในโลกนี้สมมติมันเหลือแต่แมลงอ่ะกินกันไหมล่ะก็ต้องกิน
ก็ต้องกิน
สมมติอ่ะบุ๋มอ่ะอย่างเมื่อกี้นั่งคุยกันบุ๋มบอกว่าสมมติมันมีแมลงอยู่ชนิดนึงนะกินแล้วจะทำให้คุณสาวขึ้นไปอีก10 ปี
โอ้รับรองแมลงพันธุ์นั้นจะโดนสูญพันธุ์ภายในวันรุ่งขึ้น
นั่นน่ะสิ
ถ้าเกิดแบบว่ากินไปแล้วอยู่ยงคงกระพันแล้วสาวขึ้นใบหน้ามีการเปลี่ยนแปลงเห็นผลทันทีตั้งแต่วันรุ่งขึ้นมันหมดแน่นอนค่ะ
หมดโลกแน่อีแมลงตัวนี้ แต่ว่าพี่ก็กินบุ๋มกินไหมเป็นคนกินแมลงป่ะ
ปกติคือไม่ทานแต่อย่างไข่มดแดงกิน
อ๋อเหรอ
กินไข่มดแดงได้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบแมลงเป็นตัวตัวกลัวขามันจิ้มคอ
ใช่ไหม
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละกลัวขามันจิ้มคอ
แล้วอย่างเป็นรถด่วนนี่กินบ้าง
รถด่วนทานได้
ทานได้ก็ยังถือว่ากินได้บ้างไง
ก็ทานได้บ้างอะไรเงี้ยอย่างรถด่วนนี่อร่อยนะคะ แรกๆไม่ทาน
ก็โอเคถือว่าเราสองคนก็ยังแบบว่าไม่ตายเอางี้ดีกว่าไม่อดตาย
เราอยู่ได้แต่จริงๆแล้วอย่างคนที่ทานมังจริงๆโดยที่ทานผักอย่างเดียวเนี่ยเขาก็อยู่กันได้เพราะมีผักหลายชนิดนะคะมีทั้งโปรตีนแคลเซียมแล้วก็คาร์โบไฮเดรตที่อยู่ใน
ถ้าเกิดยังมีผักให้เรากินนะ เออ
นะคะเอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากทานอะไรก็ลองศึกษาไว้ล่วงหน้าละกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องปลอดภัยกับชีวิตแล้วก็ต้องรู้จักคุณค่าของมันด้วยนะคะลองปรับเปลี่ยนเมนูกันบ้างนะคะคือไม่ใช่ว่าไปยืนบ่นว่าของแพงนู่นแพงนี่แพงถ้าอันนี้แพงก็กินอย่างอื่นกันซะ
โอเค อืม อืม เออ
นะคะหรืออาจจะเป็นผักที่เยอะขึ้นนะคะหรือว่าเป็นเต้าหู้ที่เยอะขึ้นหรืออะไรที่เป็นสารทดแทนเนื้อสัตว์ที่เยอะขึ้นนะคะก็จะทำให้ชีวิตเราอยู่ได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม อืม อย่างบ้านพี่ก็เหมือนกันนะคะในสวนนี่ก็จะปลูกแบบผักสวนครัวไว้บ้างเหมือนกัน
อืมนะ
อันนี้ก็เป็นทางเลือกเหมือนกันนะคะประหยัดด้วย
ใช่ ถูกต้องไม่มียาฆ่าแมลงด้วยนะคะ
เอาละค่ะบุ๋มช่วงหน้านี่เห็นบอกว่าบุ๋มจะพาพี่ไปดูอะไรนะคะ
ล่ะ ค่ะ โยคะภาวนา
เหรอ เป็นยังไงอะโยคะพี่เคยเห็นพวกโยคะอะไรนะโยคะร้อนโยคะฟลายอะไรพวกนี้โยคะภาวนาเป็นไง
ค่ะ โยคะภาวนาจะช่วยปรับสมดุลทางด้านจิตใจให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงคำถาม SMS ในวันนี้นะคะทั้ง 4123302 นะคะเราถามว่าอาหารประเภทใดบ้างที่จะทำให้คุณได้แคลเซียมจากมัน
อืม
คุณตอบมาเลยค่ะ 3 คำตอบที่ถูกใจเนี่ยนะคะจะได้รับไบโอแคลนะคะเป็นชายไบโอแคลนะคะที่ดีต่อสุขภาพอย่างมากเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นเองนะคะแล้วก็เคี้ยวรับประทานง่ายๆอร่อยด้วยและมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
เออ นะคะรสพีช นะคะอือฮึ
เอาละ
เอาละ
เรามาคุยกันถึงโยคะภาวนาค่ะคุณผู้ชมค่ะโยคะในสมัยปัจจุบันเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะแต่โยคะแบบนี้เนี่ยเขา
ค่ะ
ถูกสร้างมาเพื่อจริงๆแล้วคล้ายๆกับการเดินจงกรมค่ะการเดินจงกรมเนี่ยคือให้เรามีสติอย่างรู้ว่าณปัจจุบันเราทำอะไรอยู่และอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดโยคะภาวนาก็เช่นเดียวกันคือคุณจะได้ทั้งการออกกำลังกายเบาๆได้การปล่อยวางได้ความพยายามเล็กน้อยแต่ไม่ได้คือไม่ต้องเยอะมากนะแต่เพียงแต่ว่าอย่างน้อยสติอยู่กับทุกขณะที่ทำท่าโยคะนั้นๆค่ะอยากให้ไปชมภาพวิทยากันก่อน
อืม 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 ไปพี่อยากเห็นเหมือนกัน
ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียด
อืม
เชิญค่ะ
โดยหลักๆเนื้อหาในโยคะภาวนาแต่ละครั้ง ก็จะเป็นการฝึกอาสนะ นะครับ เป็นการนำท่าอาสนะต่างๆมา ร้อยเรียงเข้าด้วยกัน แล้วก็ เน้นการคัดเลือกท่าที่ไม่ยากเกินไป เพราะว่าผู้ฝึกมีหลากหลายตั้งแต่เด็กๆจนถึงผู้สูงอายุ ก็อยากให้ ทุกคนได้มีโอกาสได้ทำได้เท่าที่ทำได้ในระดับที่พอเพียงแต่ละคน ผู้คนที่ได้มีโอกาสเข้าฝึกโยคะภาวนาก็ อาจจะได้รับรู้หรือมีทัศนคติที่ดีต่อโยคะ ในแง่มุมที่เห็นว่าอ๋อโยคะไม่ใช่แค่การฝึกท่าแต่เป็นการพัฒนาจิต แล้วก็มีหลากหลายเทคนิคไม่ใช่แค่การทำท่าอย่างเดียว เขาจะได้เห็นเครื่องมือที่จะช่วยบริหารร่างกายจัดปรับสมดุล พบว่าการฝึกโดยไม่ต้องไปเสียเงินใช้ต้นทุนร่างกายตัวเองเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์กับเสื่อผืนเดียวกับช่วงเวลาที่พอประมาณก็ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารเขาสมดุลขึ้นทำให้เขามีบุคลิกภาพที่สงบมั่นคงนะครับ แล้วก็ แนวโครงสร้างของกระดูกสันหลังอาจจะค่อยๆเข้ารูปกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น การไหลเวียนของเลือดลมดีนะครับที่สำคัญคือจิตจะมั่นคงแล้วก็ มีความสงบเป็นที่ตั้งอยู่บ่อยๆในระหว่างที่เขาดำเนินชีวิตประจำวัน
รู้สึกว่าโล่งแล้วก็ดูมีความสุขเนาะ เวลามาทำนะคะแล้วก็เหมือนกับได้ออกกำลังกายแล้วก็มี จิตใจก็ดูแบบสงบสบายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะรู้สึกดีมากเลยค่ะ รู้สึกสงบผ่อนคลายค่ะ ค่ะ แล้วก็ ผิดคาดจากที่คิดค่ะเพราะว่าที่แรกเป็น รู้สึกว่าการทำโยคะมันเป็นเรื่องยากอะค่ะแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นเรื่องง่ายแล้วก็ อ่อนโยนไปกับตัวเองค่ะก็เลยรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลย
เห็นไหม
อืมน่าไปเนาะ
สิ่งหนึ่งที่เราได้ยินนะคะก็คือทุกๆคนที่ทำแล้วบอกคำเดียวว่าสงบ
อืม อือหือ
คำนี้สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตเลยค่ะเพราะว่าพอร่างกายความคิดจิตใจของเราสงบ
อือหือ
สติเราก็จะมา
เนาะแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นนะคะเราสองคนเห็นเนี่ยมันก็
น่าไปอ่ะ
แหมน่าไปมากเลยเนาะอะไรเงี้ยค่ะเออ
น่าไปนะคะดังนั้นโยคะภาวนานะคะจัดอบรมทุกวันเสาร์แรกของเดือนนะคะที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยนะคะหรือสวนโมกกรุงเทพนั่นเองนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆสำหรับคำแนะนำของ
อืม
ผู้ที่ฝึกบรรยายของเราด้วยค่ะ
อืมนะคะอ่ะเมื่อกี้นี้ที่เขาไปถ่ายคือที่ไหนนะ สวนโมก
สวนโมก
อยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ
ค่ะ ในกรุงเทพ
อ๋ออยู่ในกรุงเทพนี่เองใช่ไหมโอ้พี่ตอนแรกพี่นึกว่าต่างจังหวัดนะคะดูจากบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้โอ้ในกรุงเทพนี่เอง
ค่ะ ในกรุงเทพเองค่ะแล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะถ้าไม่ต้องเล่นยากมากก็ได้แต่อย่างน้อยเอามีสติสมาธิอยู่กับร่างกายอยู่กับการกระทำอยู่กับลมหายใจเพราะว่าโยคะเนี่ยเขาจะมีการกำหนดลมหายใจ
อืม อืม อ๋อ
ด้วยค่ะแล้วจะทำให้
อืม
ควบคุมน้ำหนักได้ดี
อ๋อเหรอโอ้คือโยคะมันก็มีแบบว่าหลายทางเลือกให้เราเลือกกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นอยู่ว่าคุณอยากได้ยังไงอะนะคะเออแต่ตัวบุ๋มเองเนี่ยบุ๋มก็เคยเล่นมาเนาะ
ค่ะ ใช่ นะคะ เล่นค่ะเล่นตั้งแต่ตอนก่อนท้อง
เออพี่อยากลองอยู่เหมือนกัน
ค่ะทำ
น่าจะดี
ช่วยให้คลอดลูกอะไรเงี้ยคือเป็น้การบริหารร่างกายของคุณแม่ก็ทำได้เยอะเยอะหลายท่าเลยค่ะแล้วก็ดีต่อร่างกายเราด้วยนะคะ
โอ อืม ผมบอกว่ามันจะไปช่วยอะไรนะยืดตัวใช่ไหมแล้วอะไรนะ
ยืดตัวกระดูกสันหลังเวลาเรานั่งนานๆเนี่ยถ้าโยคะง่ายๆมันจะเป็นการยืด
เออ ก็นั่นน่ะสิ อืมอืมนะดีดีดีโอเคเลย
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดีมากเลยค่ะ เอาละ สำหรับคนที่สนใจนะคะก็ไปกันได้นะคะที่สวนโมกนั่นเองนะคะและในช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวนี้โฆษณากันเยอะมากเลยค่ะ
อ่า โอเค อะไรอ่ะ
ร้อยไหม
อ๋อร้อยไหมที่หน้าใช่ไหมโอ้ยกำลัง
เออ เออ
fever ฮิตกันมากเลยอ่ะ
เอะอะร้อยเอะอะร้อย
โอ้
จะกี่ร้อยเข็มกันไปดูกันนะคะในช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
อือหือ
มาถึงช่วง Health Secret ในวันนี้นะคะเราจะมาเมาส์กันเรื่องการร้อยไหมแบบสไตล์เกาหลี
อืม ร้อยไหม
fever เนี่ยนะคะเอะอะก็ร้อยไหมเอะอะก็ร้อยไหมมันคืออะไร
อืม อืมหือ
ในส่วนตัวบุ๋มบุ๋มเคยร้อยเอาพูดอย่างนี้เลยบุ๋มกล้าบอก
อืมบุ๋มไปร้อยมาแล้ว
ไปลองดูก็คืออีปอยอ่ะ <laughs> ไปเดินแบบกัน
ตีสัญญาเออพี่ปอย
ไปเดินแบบกันอีปอยพี่บุ๋มหนูไปร้อยมาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ก็มันสวยอ่ะเห็นมันสวยปะก็เราก็เลยแบบมันคือถ้ามันไม่ใช่ศัลยกรรมถาวรเงี้ยแล้วลองนิดลองหน่อยก็อยากจะรู้ไงว่าเป็นยังไง
อ่ะ เออ อืม อืมอืม
เขาก็จะเป็นเข็มๆอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเข็มๆเงี้ยแล้วก็แบบยัดเข้าไปที่หน้าเงี้ย
เออฮะแล้ว เจ็บไหม
เจ็บดิเข็มอ่ะโอ้โหพอเข็มปุ๊บแล้วเขาก็ปล่อยได้คืออยู่ที่อยู่ข้างในจริงๆแล้วการร้อยไหมเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นการลิฟต์หน้าเพื่อดึงตามแนวไหมจริงๆแล้วการร้อยไหมคือการสร้างแผลภายใต้ชั้นผิวเพื่อให้คอลลาเจนสร้างตัวขึ้นมาใหม่
อุ้ยเหรอ อืม อืม ให้ผิวเต่งตึง
เพียงแต่ว่าไปตามแนวเข็มที่เขาฉีดเข้าไปต้องเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นไม่งั้นทะลุนะฮะ
อืม โอ้ ฮะ คือหมายถึงยังไงถึงลูก
มันก็ปักเข้าไปแล้วนี่คือกระพุ้งแก้มบางๆเองนะพี่
เออ
แต่บางคนก็อยากจะเอาตรงนี้ขึ้นไง
โอ้โห ก็ได้เหมือนกันนะใต้คาง
ได้ค่ะได้ค่ะได้หมดจริงๆได้ทั้งตัว
เออได้ทั้งตัวเลย
มี พี่ม้าอรนภาเคยเมาส์ให้หนูฟัง
ว่า
ไปทำรายการมีคนนึงหันหลังให้ทำทั้งหลังเลยอะตั้งแต่ก้นอะยกตั้งแต่ใต้ก้นขึ้นมาเลยอะ
ทำไมอ่ะ อยากหลังกระชับเงี้ยเหรอ เออถ้าเป็นก้นนะพี่จะไม่ว่าเลยทำไมแฟนหลังเหี่ยวมากเหรอหรือไง
แต่ก้น เฮ้ยแต่เธอเด้อก้นโค้งทำอะเธอนะแล้วหมอที่ทำก็ใจถึงมาก
อุ้ยแล้วหลังก็กว้างจะตายบุ๋มอย่างเงี้ยต้องกี่เส้นน่ะ
ต้องใช้เป็นร้อยค่ะ
ว้าย
เป็นร้อยเข็มค่ะไอ้อย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ไปถามคุณหมอกันเลยดีกว่าว่าร้อยไหมช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
อืม เออ ค่ะ
ก็การร้อยไหมเพื่อการยกกระชับเนี่ยนะคะก็ปัจจุบันก็เป็นที่นิยมคือดั้งเดิมเนี่ย เป็นเทคนิคจากประเทศเกาหลีนะคะแล้วก็เป็นเทคนิคการสอดไหมเส้นไหมเนี่ยเข้าไปในชั้นผิวหนังนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบหรือว่าการ สร้างคอลลาเจนตามแนวที่สอดไหมเข้าไป นะคะแล้วก็มีเลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นเพิ่มขึ้นผิวก็จะดูตึงกระชับขึ้นแล้วก็ดูแบบสดใสขึ้นทั้งนี้เนื่องจากว่าไหมละลายที่นำมาใช้ในแง่ของการยกกระชับผิวเนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้ผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาในประเทศไทยนะคะคือตัวไหมเองเนี่ยเป็น เป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นวัสดุที่ได้มาตรฐานคือใช้ในการ เย็บแผลในด้านของศัลยกรรมเนี่ยมาหลายสิบปีนะคะแต่ในแง่ของการนำมาใช้ในเรื่องยกกระชับเนี่ยยังไม่ได้รับการรับรองเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ควรจะต้องคำนึงถึงข้อดีข้อเสียนะคะข้อเสียเนี่ยก็อาจจะเกิดได้ในบางครั้งเนี่ยอาจจะทำกับแพทย์ที่ไม่ได้มีความชำนาญก็เกิดการผิดรูปหรือว่าเกิดการยกกระชับ ใบหน้าที่ไม่เท่ากันด้านซ้ายกับด้านขวาอะไรเงี้ยนะคะเทคนิคที่ใช้เนี่ยยังไม่ได้มีการศึกษาทางการแพทย์มามากพอนะคะแล้วก็ยังไม่ได้การรับรองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรใช้วิจารณญาณในการทำว่าเหมาะสมกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับแพทย์หญิงณัฐชินีนะคะสุทธินรเศรษฐ์ค่ะแพทย์ประจำ Apex Profile Beauty นั่นเองนะคะก็
แหมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าในห้องส่งของเราในสตูของเราเนี่ยซีดซาดกันใหญ่หรือหวาดเสียวกันใหญ่ฮะ
ค่ะ อีกเซ เห็นเข็มไงบางคนกลัวเข็มนะคะก็หลังจากทำก็พักประมาณ 5-7 วันนะคะแล้วก็จะเริ่มเห็นผลว่า
นึกว่าห่าง7 เดือน <laughs> โอ้ยเอ้ยเห็นเขาเลยเขาสอดเข้าไปบุ๋มเอ้ยเสียวมาก
เออ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 6-8 เดือนนะคะบางอันเนี่ยบางคนก็จะอยู่ปีหนึ่ง
เออ มันมีทั้งแบบละลายกับไม่ละลาย
ค่ะก็
แล้วไอ้ที่ไม่ละลายจะเป็นยังไงอะ
นั่นน่ะสิ มันจะกลายเป็นยังไงคือบุ๋มแนะนำนะถ้าเป็นบุ๋มนะบุ๋มแนะนำสำหรับคนที่โครงหน้าไม่เท่ากัน
พี่ นั่นน่ะสิวะ มันจะมีซ้ายขวา
คือบางคนอาจจะมี ซ้ายขวาแล้วก็ตรงนี้อาจจะย้อยกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปยกสักอันสองอันเพื่อให้มันดูไม่ห่างกันมากเงี้ยโอเค
มันมีนะบุ๋มหน้าแบบคนเราหน้ามันแบ่งครึ่งนี้มันมีหน้าซ้ายขวาไม่เท่ากันนะมันมี
ใช่คือบางคนก็นอนตะแคงข้างเดียวอ่ะ
เอ
แล้วหน้าก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะบางคนนอนตะแคงข้างเดียวข้างนี้ก็จะแก้มอุ้ยยุยกว่าอีกข้างหนึ่งดังนั้นก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย
อ อืม อื ม
ปรึกษาหมอก่อนดีกว่าเพราะว่ามันแทงเข็มกันอย่างนั้นนะ
เคยเห็นไหมล่ะเมื่อกี้นะคะมีตรงคอโอ้ยเดี๋ยวเอ๊ะเขาก็แทงทะลุกระเดื่อง เห็นแล้วเสียวมากเลย
ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะแต่ล่าสุดใน SMS ที่เห็นกระจายในตาม Facebook เนี่ยเขียนมาว่าเหลือแค่350 บาทเช็คดีๆ ไม่ใช่ว่าของดีเสมอไป
ได้เย็บผ้าหรือเปล่าดีๆนะคะ
เออ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะขอบอกไปเลยว่ามันยังไม่เป็นที่รับรองนะคะของประเทศไทยนะ
แต่หน้าเขานิ่งมากเลยนะคนนี้โอ๊ตนี่คาเข็มไว้เลยอ่ะ
โอ้แม่คุณคะโอ้โห คงจะเส้นเสียแล้วล่ะพี่วายคนนี้นะคะต่อมความรู้สึกนี่คงจะเสียไปแล้ว <laughs> ดูดิเฉยมากเลยอะบุ๋มดูดิ
หรือเพราะหลับอ่ะ
แต่บุ๋มบอกพี่บุ๋มบอกบุ๋มเจ็บไหมเหรอ
ของหนูสด
เอ้ย
หมอจิ้มสดเลยอ่ะ
my god
เจ็บมาก มันก็เข็มมาพี่
ก็นั่นน่ะสิเมื่อกี้เห็นร้อย
แล้วหนูแล้วพอหมอหยิบเข็มที่สองหนูหันมองหน้าหมอหนังหน้าหนูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอหมอ จะแดกหัวหมออยู่แล้ว
ว้าว
เอาละค่ะ
เอาละจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะศึกษาให้ท่วนทีก่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมาเสียใจภายหลังนะคะ
แล้วนี่เขาดึงออกนี่ตอนดึงออกหนึ่งหัวเข็มออกเห็นนะ
อ่ะ ว้าวคือ
นะคะ
เห็นยัง ยอย่า
เออ แต่เลือดไม่ออกนะ
พี่ก็ ไม่มีเลือดเลยว่ะ
แปลกมากแต่เลือดไม่ออกนะคะ
หรือว่ายายคนนี้ก็ไม่มีเลือด
เออมี <laughs> มันต้องมีเลือดเดี๋ยวก็
ของบุ๋มไม่มีบุ๋มไม่มีใช่ไหม
ซึมซึมเป็นจุดๆอ่ะมันก็นิดเดียวอะไรเงี้ยแปลกมาก
อ๋อนิดนึง แล้วหน้าบวมไหมบุ๋มหลังจากนั้น
บวมนิดบวมหนึ่งวันบวมหนึ่งวัน
นิดนึงใช่ไหมเออ
ก็ไอการทำอย่างนี้เนี่ยบางทีต้องศึกษาดีๆค่ะแล้วก็ต้องดูปัญหาของเราจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหน้าคุณสวยอยู่แล้วเนี่ยบุ๋มว่าก็มีแค่รอยยิ้มคุณก็สวยที่สุดแล้วนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องไปทำอะไรมากมาย
เออ อืม ก็ไม่ได้ห้ามนะคะว่าจะแต่ว่าให้ศึกษาดีๆก่อนเนาะ
อืม ใช่เพราะทุกอย่างมันก็มีค่าใช้จ่าย
อืม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดวันๆทำไปแล้วก็นั่งอยู่หน้าคอมหน้าจอหน้าห้องมันไม่ได้เจอใครก็ไม่ต้องทำอะไรขนาดนั้นก็ได้
อืม อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะก็คืออยากจะบอกว่าเอ้ยทำอะไรก็ต้องศึกษาให้ถ้วนถี่เพราะว่านี่อันนี้มีประสบการณ์มาแล้วคือว่าตอนนั้นเลเซอร์ซึ่งแบบว่ามาใหม่ๆในประเทศไทยเลยเพิ่งจะมาใหม่ๆเลยนี่สแลนไปเลยไง
อืมอืม อืม อืมอืม
แบบไปกำจัดขนรักแร้คือขี้เกียจถอนแล้วไงบุ๋ม
อืมอืมอืม อืม
ก็ไปแบบคือไปทำนี่ก็คือว่ามันเพิ่งเข้ามาในประเทศไทยเราใหม่ๆยังไม่มีการรับรองเลยด้วยไปเหอะไปทำไงคะดิฉันแล้วก็คุณหมอเขาก็ยังไม่ค่อยชินกับการใช้เลเซอร์ไง
ค่ะ เออเออเออ
มันเพิ่งมาใหม่ไงบอกว่าคุณหมอเขาทำจักรแร้พี่ไหม้สองข้างเลยพี่ก็ต้องกางแขนอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยประมาณแบบเป็นเดือนเลยเพราะว่าหุบแขนไม่ได้ค่ะเพราะเนื้อมันจะติดกันเพราะ
เออ เอ้ย เออ เอ้ย
ของพี่มันแบบเป็นแผลแบบแผลไฟไหม้เลยอะบุ๋มเป็นแบบเนื้อแบบเนี้ยมันคือมันลอกออกไปเลยเป็นเห็นเป็นหนังแท้เลยอะอย่างนั้นเลยอะ
อืม อืม โอ้
ใช่ครับจักรแร้พี่สองข้างอย่างนี้เลยอะ
เฮ้ยเป็นรอยแผลเป็นปะ
โอ้ยนี่เป็นวงกว้างอย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้เลยอะ
แล้วตอนนี้เป็นปะไม่เป็นเลยไม่เหลือ
ก็มันก็ไหม้ไงเป็นจักรแร้กระดำไหม้อย่างนั้นไงพี่ก็ต้องมารักษาไอ้ตรงนี้ต่อเห็นป่ะ
ไม่เอาเลยอะหนูชอบถอน
เหรอก
มีความสุขกับการนอนถอน
็นี่ไงพี่ก็บอกว่าเนี่ยเป็นบทเรียนเลยไงแสลนเนี่ยโอ้โหถอนดีๆก็จักรแร้ดีๆอยู่โอ้โห
มีความสุขกับการถอนหนังไก่ของดิฉัน <laughs> ชอบจริงๆ มันเป็นเวลาข้าวเวลาว่างที่ดีที่สุด
เฮ้ยนั่นแหละเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งที่สำคัญของดิฉันเลยอ่ะ
โอ้นะก็จริงๆแล้วไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาเสมอค่ะเสมอเลยแป๊บๆก็เข้ามาแล้วแป๊บๆก็จะหายไปดังนั้นศึกษาให้ดีๆนะคะการเขาเรียกว่าความสวยเนี่ยต้องสวยให้ปลอดภัยเพราะเราเห็นเคสหลายต่อหลายเคสแล้วนะคะที่สวยและเสี่ยงตาย
ศึกษาเถอะ อืม ใช่ เออแต่บอกเคล็ดลับให้นิดนึงนะคะอะไรก็ตามที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่ๆอย่าเพิ่งไปทำเราดูจนแน่ใจสักพักนึงก่อนศึกษามันก่อน
เออ อืม ถูกต้อง
นะ
แล้วต่อให้คุณสวยขึ้นเนี่ยนะคะแต่ถ้าเกิดต้องมีปัญหากับสามีเพราะใช้จ่ายเปลืองอันนั้นก็ไม่คุ้มนะคะ
<laughs> อันเนี้ยสำคัญ
เออเพราะสามีจะบอกว่าไม่เห็นจะสวยขึ้นเลยเพราะว่ามันแพงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาละค่ะ อะไรพวกวิวัฒนาการความงามความงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีมาให้ได้ชมกันมาบอกกันเรื่อยๆนะคะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันอยู่เสมอเลยอ่าฮะ
อืม ค่ะ ถูกต้องนะคะแล้วก็ในส่วนของการดูแลสุขภาพนะคะจริงๆแล้วสำคัญมากนะคะหรือว่าจะไปโยคะภาวนาอย่างที่เราได้แนะนำกันไปในคราวนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดแค่ร่างกายเรามีออกซิเจนที่ดี
อืม อือฮึ
มีจิตใจที่สงบนะคะแล้วก็
อ่า
มีความสดใสได้ออกกำลังกายผิวก็เต่งตึงขึ้นมาได้อย่างเหลือเชื่อ
อืม
จริงๆค่ะพี่ตั๊ก
จริงๆเนาะผมนะคือข้างในมันสดชื่นมันแจ่มใสใช่ไหมเออคนเราถ้าเกิดจิตใจมันแจ่มใสมันสวยเองแหละ
อืม จริงค่ะ
ไม่ใช่ว่ามันไปทำเลเซอร์มันไปทำนู่นทำนี่แต่ทะเลาะกับผัวทุกวันอะไรเงี้ยทำไงก็ไม่สวยอะค่ะคุณขา
โอ้
หน้าจะดำคล้ำเครียดนะคะอืม
เรื่องจริงที่สุดเลยนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกท่านนะคะสวยต้องสวยอย่างฉลาดนะคะถึงจะสวยอย่างสมาคมสมหญิงค่ะ
อืม ใช่แล้ว เสียงจริงใจมาก
เสียงจริงใจมากๆเลยนะคะ เอาล่ะสำหรับในวันนี้นะคะ
เอาละ
เราเองก็ถือว่าหมดเวลาลงแล้วนะคะ ยังไงก็มาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ
อืม
ทาง Facebook นะคะ สมาคมสมหญิงนั่นเองนะคะ ก็มาฝากกันได้
อืม
หรือว่าจะเจอกับพวกเราทุกๆวันจันทร์เวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็จะมี Rerun รายการของเราด้วยนะคะในวันพุธและวันศุกร์ในเวลาเดียวกันค่ะ ส่วนวันเสาร์เนี่ยก็คือตอน
ใช่
5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งกันเลยค่ะ
คือบอกได้เลยนะคะว่ารายการของเราเมาส์ได้ทุกเรื่องใช่ไหมบุ๋ม
ทุกเรื่อง
คุยได้หมดเลย
ผู้หญิงผู้ชายเด็กแก่ผู้ใหญ่ดีไม่ดีมีหมด
ได้หมดคุยได้ทุกเรื่อง คุยได้ทุกเรื่องเขาบอกเลยนะคะคุยได้ทุกเรื่องค่ะแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนเราพบกันใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ